โบกรถไปเขาใหญ่ครับคุณผู้ชม เอาละครับจะมีใครรับเราหรือเปล่า
จะเราแล้วกัน
ผมก็ลุ้นไว้ออกจาก comfort zone มีศรัทธาในน้ำใจและจิตใจของมนุษย์ทริป fail ตอนนี้เราก็หลงทางป้ายก็ไม่มีเหลือแค่เราสองคนแล้วแหละยากแล้วยังไงดีวะผ่านมาแถวรังสิตป่ะครับพี่
ไม่มีอะไรครับขยันรู้จักประหยัดอดทนครับ มีน้อยใช้น้อยมีมากใช้น้อยมีหนี้ใช้หนี้
ผมนี่ใจผมน้ำตาไหลเลยเนี่ยเจอมาก
อ่า
วันนี้ตื่น
ว้าว
ชุดวิดีโอที่จะได้รับชมต่อไปนี้มีเนื้อหาที่หยาบคาย และไม่เหมาะสมสำหรับเยาวชน การดื่มสุราทำให้เมา โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ไอ้ใช่เหรอ คนหัวครัว พี่อยากให้เราดูสิ่งนี้ก่อน เขาใหญ่ 18 องศา ต่ำสุด 14 องศา วันพรุ่งนี้ 17 องศานี่คือช่วงที่อากาศดีที่สุดของปีนะครับผมจะให้พี่มานั่งเดียวดายเกาไข่อยู่ที่กรุงเทพมันก็ใช่เรื่อง เราต้องไปเที่ยวเขาใหญ่ครับ เพียงแต่ว่าพอดีคนรถไม่อยู่ หลายคนถามว่าพี่ชาติคนจริงหายไปไหนนะครับผมพี่ชาติคนจริงตอนนี้ ได้งานใหม่ไปแล้วครับผม อะไร
ยิ้มเกษตรกร
อ๋อ
พี่ชาติคนจริงไม่อยู่แล้ว ส่วนดูทีมงานแล้วกัน ไปคันนี้ก็ไม่พอ ส่วนคันนั้นกูก็ขี้เกียจขับ เราก็เลยจะลองเวใหม่นี่กันโบกรถไปเขาใหญ่ครับคุณผู้ชม เป็นหนึ่งในความใฝ่ฝันพี่ตั้งแต่เด็ก เพราะว่าจริงๆแล้วเวลาอยู่ที่เมืองนอกเนี่ยการโบกรถเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะธรรมดา เมืองไทยพี่ก็เคยโบกรถมาแล้วเหมือนกัน ก็วันนี้เลยอยากจะลองโบกรถนะครับไปเขาใหญ่ บรรยากาศแบบนี้ก็น่าต้องไปกินหมูกระทะแล้วล่ะนะครับหมูกระทะชิลๆบรรยากาศดีๆลมหนาวที่เขาใหญ่ แต่จะไปอะไรยังไงเนี่ยไม่รู้เหมือนกัน เราจะเจอใครเขาจะช่วยเราหรือเปล่า ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงตรงนะครับ เราจะมีกติกาก็คือว่าถ้าเกิดเราไปถึงที่นั่นไม่ถึงก่อนเย็นก็คือก่อน6 โมงเย็นไหมเราจะอดแดกข้าวครับผม นี่
ข้างในมีกติกาด้วยนะ
เออ
ห้ามนั่งรถขนส่งสาธารณะต้องรถส่วนตัวเท่านั้น ทำไมเรารันทดจังพี่
ครับ เราห้ามใช้เงินไม่ได้บาทเดียว และนี่ผู้ร่วมชะตากรรมของเราเอาฟ้าจะโบกรถได้ไหมหรือจะรถตู้
ได้ ได้ค่ะ
โอเค แล้วก็พี่ฝนเรนนี่3คนโบกรถจากบ้านพี่ไปถึงเขาใหญ่อันนี้ต้องบอกก่อนว่าทางบ้านเราไม่แนะนำให้ทำตามนะครับ เรามีรถติดตามไปด้วยเพื่อความปลอดภัยมึงอย่าทะลึ่งไปโบกรถไปของมึงเองอันตรายนะครับผมโอเค ไปครับ จากนี่ไปถึงถนนที่เป็นเส้นเข้ารังสิตเนี่ยมันเดินไปประมาณกิโลนึงไหวไหม
ได้ค่ะ
เดี๋ยวพี่จะ track ไว้นะครับทั้งหมดที่เดินเอาไว้ go
วิ่งเร็ว
มันจะ track ว่าเราเดินไป
ๆอยู่ข้างหลัง
จากไหนถึงไหนบ้างโอเคครับ ไปครับ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายทางนี้นี่คือจุดแรกที่เราต้องเริ่มโบกรถกันแล้วตอนนี้เราเดินมาทั้งหมด30 นาที 2.9 กิโลนะครับ 2,809 เอาละครับจะมีใครรับเราหรือเปล่า เอาเท่านี้ก่อนก็ได้เอาละครับ กระบะ
เอ้ยมีพื้นที่จอดได้เลย ฮ่าฮ่า
เดี๋ยวเรามาเยอะเยอะคนไปเดี๋ยวเราต้องลองดูก่อน
โอเครถตู้
คนจอดได้เอ้ย
ไม่ได้
เรามาสลับที่กันไหมผมตั้งนานไม่มีใครจอดเลยผมเชื่อว่าต้องมี FC คนหัวเราบ้างแหละครับผม
กลัวกลัวกลัว
รายการมันใหญ่ที่สุดในประเทศไทยอ่ะทุกช่องเบอร์หนึ่งอ่ะเก๋ไกลเท่าไหร่ตอนนี้เก๋ไกลเท่าไหร่
ประมาณ14 ล้าน14 ล้าน
โอเคเราเบอร์2ก็ได้ คนหัวครัวเราเป็นช่อง YouTube เบอร์หนึ่งประเทศไทยตอนนี้เก๋ไก่เท่าไหร่แล้ว
13 ล้านค่ะ
โอเคเราเป็นเบอร์2ก็ได้
หัวหน้าเผ่าเล่นมุกซ้ำ
เฮ้ยรถตู้
เอาไปแล้ววะเนี่ย
มีลุ้นเว้ย FC กูบ้างละรถตู้
ไม่ใครจอดเลย
ทุกคนเปลี่ยนเลนหนีหมดแล้วคุณผู้ชม
เออ ทุกคนเปลี่ยนเลนนี้หมดเลย
หมายความว่ายังไงอะคะ
ไม่มีใครอยู่เลนนี้เลยนี่ไงพี่มอไซค์มารับเราแล้ว พี่มอไซค์ยังมือเราเลยอ่ะ
เจอกันที่ไหนไม่รู้
เจอ
ว่ากันอีกที
เจอ เจอกันข้างหน้านะครับ
ครับ โอเค ไม่น่าเชื่อมีคนจอดรับเราด้วยทำงานอะไรครับหนุ่มๆครับ
ทำงานบริษัทเอกชนครับ เห็นร้านดีเจภูมิด้วยที่
นี
หมู่บ้านพี่บุญวัฒนา
่ โอ้เคยไปด้วยเหรอ
ผมทำงานกระทรวงทรัพยากรน้ำครับกรมทรัพยากรน้ำ
อ๋อข้างบ้านเราเลยที่เราเดินผ่านวันนี้สาวๆปีใหม่ไปเขาดาวไหนครับ
แน่ล็อกดาวน์แน่ล็อกดาวน์แล้วมั้งพี่
อาจจะไม่ได้ไปครับพี่
วันนี้เขาได้ดูรายการด้วยครับ
ดูครับ
อ๋อได้ดู EP ไหนบ้าง
แจ็คแปปโฮพี่
ใช่ไหมผม
ดูผมนั่งดูอยู่แจ็คแปปโฮดูอยู่ ได้
สายหา
ก็บอกว่านี่วันนี้คือวันที่เราเพิ่งจะออนแจ็คแป๊บโฮมาได้วันที่2 เราดูออกเลยครับว่าส่วนใหญ่แล้วคนที่เป็น FC เราเนี่ยหน้าตาจะเป็นแนวนี้นะครับผม
เป็นมิตรเป็นมิตร
เป็นมิตรครับ
มิตรอะไรคะ
มิจฉาชีพครับ
ของพี่ลงที่ไหนครับ
ลงที่ปั๊มก็ได้ครับเดี๋ยวโบกต่อ
จะไปไหนครับ
ไปเขาใหญ่ค่ะไปส่ง
ไปเขาใหญ่
มีที่พักให้ผมด้วยไหม
โอ้ เหี้ยเกือบชน
มึงอะไรเนี่ย
อ้าวใส่เลยใส่เลยใส่เลย วัยรุ่นใจร้อนครับวัยรุ่นใจร้อน ลงผิดคันแรก
ใจจังที่อ่านลายมือเราออก
200 กิโลนี้โบกรถไปดูดิจะต้องโบกกี่คันแล้วจะมี คนใจดีกี่คน ขอบคุณนะครับน้องๆขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับเจอกันครับเจอกัน
เห็นแต่ป้ายหน้าร้านวันนี้เห็นตัวจริงนะ
ขอบคุณครับน้อง
ค่ะ
เจ้าแรกตอนนี้เราเดินทางมาทั้งหมด 8.7 กิโลนะครับแถวเขาช่วยเราได้ประมาณสัก 6 กิโลที่ต้องโบกกันยาวเราต้องทำในสิ่งที่เราไม่เคยบ้างเก็บเกี่ยวประสบการณ์ชีวิตออกจาก comfort zone มีศรัทธาในน้ำใจและจิตใจของมนุษย์โอ้โห
เฮ้ย ผมมาว่ะ
รอเลย
เราจะคนเป็นมิตรอีกไหม
เอา ทริป fail ด้วยพื้นที่จำกัดนะครับก็เราไปกัน2คนเดี๋ยวพี่ปาไปกับรถตู้ก่อนนะ
ตรงไหนของแยกเกษตรครับ
ตรงไหนก็ได้ครับขออยู่บนเส้นวิภาครับ โอ้ นี่คือรถของกรมทางหลวงนะครับ อ๋อนี่ไปทำอะไรกันครับ
เอาคนงานไปกวาดถนน
อ๋อ
เดี๋ยวผมไปส่งลงป้ายรถเมล์ตรงข้ามด่านเก็บเงินแล้วกันตรงนั้นหรือว่า
ได้ครับผมได้เลยครับ
เลยแยกเกษตรไปหน่อยนึงครับ
ได้เลยครับขอบคุณครับชื่อพี่อะไรครับ
โอ้ดอนครับดอนครับ
อ๋อพี่ดอนนะครับขอบคุณมากขอบคุณมากใจดี
พี่ดอนเคยดูช่อง ดีเจภูมิไหมคะ
เคยครับเคยครับ
เป็นมิตรอีกแล้ว
เป็นมิตรอีกแล้ว
มิจฉาชีพ แต่ว่าพี่ดอนไม่ใช่คนดี
ใช่ครับใช่ครับ
คนที่ดูช่องนี้ไม่ค่อยจะเป็นคนดีเท่าไหร่
ใช่ใช่ใช่
พอดีส่งคนงานเสร็จตรงจะเลยไปดอนเมืองพอดีเลยไง
อ๋อเหรอ
ครับผม
อ๋อหรือไปถึงดอนเมืองเลยได้ไหม
ก็เดี๋ยวผมต้องส่งคนงานก่อนนะครับดังนั้นนะครับ
อ๋อคือต้องส่งใช้เวลาใช่ไหมครับจริงๆแล้วที่เราโบกรถอาจจะไม่ได้เป็นคนหยุดไม่ใช่ว่าไม่มีน้ำใจแต่ว่ามันอาจจะออกนอกเส้นทางเราใช่เพราะเราก็มีป้ายของเราอยู่ เอาป้ายไปกับมีฟ้านี่หว่า ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ขอบคุณนะครับสาวๆ บ๊ายบาย
บาย
ตอนนี้เราก็
รอป้าย
หลงทาง กันกับ รถกองแล้วครับ
รถกอง
แล้วป้ายก็ไม่มี เหลือแค่เราสองคนแล้วแหละ ยากแล้ว ยังไงดีวะ
เอาไง เดียว หน้าจอรังสิต
เราลองดูของเราไหมยืนตรงที่ร่มๆไหมพี่ฝน เพราะตรงป้ายรถเมล์เดี๋ยวเขาจะคิดว่าเราโบกรถเมล์หรือรถแท็กซี่
ได้
เราต้องเดินมาตรงที่ที่ไม่น่าจะหยุดเรียกแท็กซี่
เดี๋ยวหาเขียนคำว่ารังสิตก่อน
อ๋อนี่ฉลาดมาก
ใช้สักแอปหนึ่ง
75 years later.
สวัสดีครับผม
ค่ะ
บอกรถหรือเปล่าครับเมื่อกี้
ผ่านมาแถวรังสิตป่ะครับพี่
ไกลครับไกลครับ
ขอขึ้นไปด้วยครับ
รถไปได้ไหมคะ
ขอบคุณครับเฮ้ย ขับผ่านไปแล้วก็ขับกลับมาโอ้ สุดยอดกำลังทำป้ายอยู่ปิดเขาเรียกว่าไง
พี่ภูมิหรือเปล่าครับ
ใช่ครับใช่
โอ้สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ยใคร
เราชื่ออะไรครับ
ผมบอกชื่อได้ไหม
ได้ โอ้แล้วพี่ยังไงเห็นพี่โบกรถอยู่เหรอ
เห็นบอกครับแต่ว่าผมก็ไม่แน่ใจว่าเป็นใคร
เหรอแล้วนี่กำลังไปไหนครับ
ก็เดี๋ยวไปตรงนี้ครับไป
ทางรังสิตครับ
ใช่ครับเดี๋ยวผมไปถึงแค่ประมาณตรงก่อนจะถึงตรงแมคโครไปแถวแมคโคร
แถวแมคโครก็ได้ครับ
ครับครับ
โอ้ขอบคุณมากครับ
ครับ
เฮ้ย รอดตายแล้วเว้ย เราอาจจะยังได้แดกหมูกระทะกันอยู่
ที่มาจากไอ้สว่างแดนดินนานแล้ว
อ๋อติดตามดูราชจิตภักดีครับ
ดูบ้างครับไม่ค่อยมีเวลาก็แต่ชอบพี่
โอ้ขอบคุณมาก
ชอบคลิปที่พี่มารีวิวไอ้ตัวกิน ว่ากินยังไง FC พี่นะ FC
โอ้ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ดูอยู่ครับ
คนหัวควย ได้ข่าวเป็นยูทูบเบอร์ด้วย
เป็นครับเป็นนิดหน่อยครับหน่อยไม่ค่อยมีคนดู
ช่องอะไรครับเดี๋ยวแปะไว้เลย
ช่องชื่อสุวิทย์ครับสุวิทย์สืบเสาะชื่อ
ช่องทำคอนเทนต์เกี่ยวอะไรพี่สุวิทย์
ก็ถ้ากลับต่างจังหวัดผมก็จะทำชีวิตประจำวันของผมกับครอบครัวแต่ว่าถ้าอยู่กรุงเทพถ้ามีโอกาสผมก็จะถ่ายมาลงว่างานผมเป็นลักษณะอย่างนี้
อ๋อเอาฝากไปดูด้วย
ได้ครับ
ตอนนี้ยอดวิวไม่ค่อยดีใช่ไหม
ไม่ดี
แนะนำให้ไปลองตีกันดูนะครับผมรับรองเดี๋ยววิวขึ้นนะครับผม
อ๋อไม่ ครับ
แล้วช่องพี่ฝนตอนนี้พี่ฝนเป็นไงช่อง
พี่ฝนกำลังคิดคอนเทนต์อยู่ค่ะใครอยากให้ทำอะไรไปคอมเมนต์บอกนะคะเดี๋ยวจะจัดให้
ช่องชื่ออะไรนะครับ
Rainy Diary ค่ะ
Rainy Diary นะครับก็ก่อนหน้านี้เป็นพวกแบบบล็อกพาเที่ยว
ใช่บล็อกพาเที่ยว
แนะนำให้ลองใส่ทูพีซนะครับผมอาจจะ กระชากยอดวิวได้หน่อย
รีวิวทูพีซอย่างนี้ใช่ไหม
โอ้นี่รถของพี่สุวิทย์เองแล้วป่ะครับอันนี้
ตัวเองครับ
โอ้เก่งนะเนี่ยรถใหม่วะเนี่ยนี่ยังไม่ได้แกะพลาสติกเลยเนี่ย
ไม่ใหม่ครับ
<laughs> แค่ไม่ได้แกะ
แค่ไม่เกะเฉยๆครับ
แต่ยังดูใหม่อยู่นะเนี่ย
3 ปีครับเข้าปีที่ 4แล้ว พอดีใช้คนเดียวครับ
ซื้อมาเองเลยครับผม
ครับซื้อเองครับ
เก่งมากเก่งมากสำหรับคนสู้ชีวิตมีอะไรอยากจะแนะนำทางบ้านไหมครับ
ไม่มีอะไรครับขยันซื่อสัตย์ประหยัดอดทนครับ
โอ้
มีน้อยใช้น้อยมีมากใช้น้อยมีหนี้ใช้หนี้
คือยังไงก็ใช้ประหยัดเอาไว้ก่อน
ที่สำคัญอย่าสร้างหนี้ครับ ถ้าเราสร้างหนี้แล้วเราจะเสียมิตรภาพที่ดีไป อยู่เท่าที่มีมีเท่าที่อยู่ครับ
โอ้โหเฮ้ย ได้หล่อเว้ย โอ้ไปติดตามด้วยนะครับคนดีคิดดีทำดีพี่สุวิทย์ครับมาสักแชะสักแชะ ขอบคุณครับพี่สุวิทย์ครับ
ครับพี่ขอบคุณ
เจอกันนะครับขอบคุณนะครับโอ้น่ารักมากติดตามช่องสุวิทย์ด้วยนะครับทุกคนเวลามาเงี้ยถึงมันจะ ลำบากหน่อยเนี่ยแต่มันได้ความ อิ่มใจอ่ะ
เราได้รู้จักคนใหม่ๆได้ฟังมุมมองใหม่ๆด้วยคนแปลกหน้า
น่ารักมากครับเอาละครับตอนนี้ขอไปขี้ในแมคโครนะครับผม
ได้เลยค่ะ
แม่กว่าจะชักโครกได้ โอ้ผมไม่มีตังค์นะพี่
ได้
โอ้ผ่านทางไหนลงทางนั้นก็ได้ครับพี่ขอบคุณครับ
ทำอะไรอยู่นี่ดีเจภู
อ๋อพอดีวันนี้โบกรถไปเขาใหญ่ครับแต่ว่าเรา ห้าม ใช้เงิน ก็ถ้าเกิดว่าพี่ผ่านไปทางไหนส่งผมลงข้างทางก็ได้ครับ
ผมไปได้หมดอ่ะ
แต่ผมไม่มีตังค์ให้พี่นะ
ไม่เป็นไร
โอ้ยขอบคุณครับ
โอ้ผมอยากเจอดีเจภูมิมากผมเป็น FC เลยเนี่ย
ขอบคุณมากพี่ดูรายการได้เหรอพี่
ดูดิโอ้โห
ดูเทปอะไรบ้างคะ
ดูทุกคลิป
โอ้เหรอครับ FC เราจะเป็นคนประมาณนี้ครับผม ไม่น่าจะเป็นคนดีครับผม
คนหัวครัว
ขอบคุณมากพี่
โอ้ผมอยากถ่ายรูปกับดีเจ
ได้สบายมากเลยพี่
เจอตัวเป็นๆเลยเนี่ย โอ้อยากเจอมากเลย
ขอบคุณมากพี่
ผมชอบดูตลก
อ๋อนึกว่าชอบดูเพราะหล่อไม่ใช่เหรอพี่
หล่อก็ส่วนหนึ่งโอ้โหจะไม่ไปขาวมากเลย
แล้วเป็นไงพี่ช่วงนี้ขับรถลูกค้ากระทบไหมโควิด
มันผมไม่แน่ใจว่ามันจะมีผลกระทบหรือเปล่าไง
ครับพี่ชื่ออะไรครับ
ผมชื่อมาเดียวครับผม
มือเดียว
มาเดียว
มาเดียวพี่มาเดียวนะครับโอ้ขับแท็กซี่มานานนะครับพี่
ผมลาจากงานมาขับแท็กซี่ได้เกือบ7 ปีแล้วครับ
โอ้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ๋อ
ถ่ายรูป
นี่แฟน อ๋อแฟนพี่เหรอครับ
แม่ผมครับ
อ๋อนี่เดี๋ยวถ่ายรูปไปฝากนะครับผม ขอบคุณครับ <laughs> น่ารักจัง พี่ธนพัฒน์นะครับขอบคุณนะครับโอ้ใจดีถึงแม้เราจะไม่มีตังค์ก็ <laughs> เราไปส่ง โบกจนเมื่อยแขนแล้วเมื่อกี้
ผมจะเป็นแท็กซี่แต่ อย่างที่ผมเคยบอกผมเคยทำงานบริษัทมา
เป็นช่างเหมือนกันเหรอพี่
ศูนย์กระจายสินค้าโฮมโปร
ไม่อยากเชื่อวันนี้เชื่อไหมรถแทบทุกคันที่รับเรา4 คันนี่คือช่างหมดเลยนะ ทำไมช่างจิตใจดี
ผมเจออย่างนี้แหละเวลาผมวิ่งเจอผู้โดยสารที่เขาไม่มีตังค์หรือเขาป่วยเขาอะไร
ครับ
ผมช่วยได้ผมก็จะช่วย
อ๋อ
เวลานั้นก็จะลงไปอุ้มผู้โดยสารอันนี้ผมไม่ได้พูดยกยอตัวเองผู้โดยสารเขาบอกว่าทำไมต้องลงมาช่วยด้วยบางทีผู้โดยสารที่มีข้าวของทำไมต้องลงมาช่วยย
โอ้ ครับ อืม
กข้าวยกของอะไรด้วยผมก็บอกว่า ผมดีใจที่คุณมาโบกรถผมแค่คุณมาโบกผมก็มันก็เป็นเกียรติกับผมแล้วที่คุณก็ทำให้ผมมีรายได้อ่ะ
เออ
แม่ผมเพิ่งเสียไปเมื่อเดือนที่แล้ว
อ๋อเพิ่งเสีย
ทำหน้าที่ลูกให้ดีที่สุด
ครับ
จนลมหายใจสุดท้ายของ
ท่าน
บุพการี
อืม
ของท่าน เราคิดว่าเราทำดีที่สุดแล้ว เราไปส่งท่าน จนไปสวรรค์หรือไป
ครับ
ที่ที่ดีเราก็อยากให้แม่เราไปที่ดีๆนะ ตรงนั้นเราไม่รู้ว่าเราส่งเขาไปแล้ว เขาจะไปได้หรือเปล่า
ไปดีไปไม่ดีนี่เราไม่รู้แล้ว
เราไม่รู้นะ
แต่เราส่งให้ดีที่สุดแล้ว
เราส่งให้ดีที่สุดแล้ว เราทำหน้าที่เราตามที่เราตั้งใจดีที่สุดแล้วเนี่ยผมดีใจผมน้ำตาไหลเลยผมอยากเจอมาก
พี่มาเดี่ยวก็เรียกว่าพาเรามาไกลมากนะครับ นี่55 กิโลแล้ว
แถวนี้มันถิ่นผม
เดี๋ยวดูผลงานตัวเองออกในรายการด้วยนะพี่นะ
ครับผม
ขอบคุณครับพี่มาเดี่ยวครับ
ครับ ดีใจมากเดี๋ยวถ่ายรูป
ถ่ายรูปข้างนอกนะครับพี่มาเดี่ยวมาส่งเรานะครับไม่คิดตังค์สักบาทเลย
ใจดีมากเลย
โชคดีนะครับพี่เดี๋ยวเดินทางต่อ
ครับเดินทาง ครับผมเดินทางปลอดภัยครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เป็น FC ต่อไป
ครับผมขอบคุณมากครับพี่ โอ้ครับโอ้ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ได้ครับ
ผ่านโคราชไหมครับพี่ โอ้
โอ้ยขอบคุณค่ะ
ไอ้ฝนน่าจะเหนื่อย เราใกล้แล้วนะครับ36 นาที 39 กิโล ขอบคุณนะครับคุณพี่
นะคะ
น้องกุ้งเจอกันนะจ๊ะ เหลืออีกแค่30 กิโล พี่ฝน
มอไซค์ไหม
มอไซค์ปะสวัสดีครับคุณพี่ไปไหนแล้วครับคุณพี่ครับ
อ๋อไปเขาใหญ่ครับเขาใหญ่ครับ
เฮ้ยพี่ ถ้าติดรถไปได้ไหมครับผมพยายามโบกรถจากกรุงเทพไปเขาใหญ่กันเขาไหวไหม ลงข้างทางได้ไหม
ได้ครับ
เฮ้ยขอบคุณครับ
Hell, I come 40,000 miles over here to see what them pretty little lips gonna do to me, baby.
รอดแล้ว เว้ย 4 โมง เราเซตไว้ที่ 6 โมงเย็น เราน่าจะรอดเอ้า เริ่มเดินทางกันต่อครับอีกแค่30 กิโล
But every single time that I come around, it seems you got another man trying to keep you down, baby. Well, you might think you're driving me insane, but I made the game that you're trying to play.
แปดคุณผู้ชมเขาใหญ่ตอน
You know, I think you maybe ought to know this ain't my first rodeo.
นี้ ขอบคุณมากๆเลยนะครับพี่ชาติพี่ชาติสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่ขอบคุณค่ะ
โชคดีครับผม
Some things you can't take back.
สวัสดีครับหนุ่มๆครับสวัสดีครับ
Some things you just got to
อากาศสุดยอดนะพี่ฝน
สบายมากเลย มีพลังกลับมาอีกรอบแล้วแหละ <laughs> หมดเรี่ยวแรง
เดี๋ยวเราเดินย้อนไปอีกสักกิโลหนึ่งเจอทางเข้าซอยนั้นน่ะก็ยิงยาวถึงบ้านพี่ได้เลย
ได้จะได้กินหมูกระทะแล้ว
หมูกระทะของเรา
ไป
สวัสดีครับ
Change your mind, 'cause the bus is coming, are you staying, are you coming, babe?
สวัสดีครับ โอ้ ดูเวลกัน แล้วทำไมพี่ฝนไม่ยอมมีแฟนสักที
อยากหาสามีแล้วอะค่ะต้องชัวร์ๆหน่อย
สาระตั้มไม่ดีตรงไหน
<laughs> สาระตั้มไม่ได้จีบไง
อ๋อ
สาระตั้มเขาชอบขาวๆหมวยๆ <laughs> เคยขาว
ที่ไหนวะเนี่ยแวะขี้ดีไหมเนี่ยโคนมไทยเดนมาร์กสวัสดีครับขอขี้หน่อยได้ไหมครับไม่ทราบว่าพอมีห้องน้ำแถวนี้ให้ขอยืมเข้าได้ไหมครับ ครับ อ๋อผมถ่ายเป็นช่อง YouTube ของผมครับ สวัสดีนะครับคุณพี่ขอบคุณนะครับ ให้เข้าห้องน้ำ ขอบคุณนะครับที่ให้ยืมใช้ห้องน้ำครับ ครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับ
ท่านเราใกล้จะ complete แล้วค่ะ
เหลืออีกชั่วโมงหนึ่ง
โอ้ย
เหลืออีกชั่วโมงหนึ่งแล้วก็ตอนนี้ห่างแค่ 5.7 กิโลเราก็ถึงรีสอร์ทแล้ว
บอกเลยคันนี้แหละ
เอาเฮ้ยเขาจอดรับเราด้วย
เฮ้ยโอ้โห
หรู
BM ว่ะ
บังเอิญมาก
BM หรูจอดรถรับเราด้วย
บังเอิญจังเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอา ผู้หญิงได้ครับผมผู้ชายไม่ได้
มากับเมียนะมึงเนี่ยเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้าน ว้าวอากาศสุดยอดนะ
ฟินมากสองคันแรกนี่บอกตรงๆว่าท้อเลย
Some things you can't take back. Some things you just got to let go. Yes. Well, hell, I got Sammy on the phone, Nikki at home, trying to get along so I can be with you.
ว่ารถพี่เสีย
อ๋อเปล่าครับพอดีถ่ายรายการครับพี่สวัสดีครับคนสวย โอเคขอบคุณครับพี่ สวัสดีครับ3 กิโลตรงไปอีกนิดเดียว
You can slide with me if you feel like 550 on the 5 sticky, come get high with me. That's a
ไปไหนครับพี่
จะเข้าบ้าน ก่อนเสื้อเจมครับ
โอ้ นั่งพอมาสองคน
ก็ได้ครับ
เฮ้ยได้ไหมอ่ะ
ไหว
แล้วเอาขาไว้ไหน ขาต้องตรงเต็งนะ
เฮ้ย
ไปเลยครับ
ออกเรือแล่นไปตามฝันสนุกไปด้วยกันกับคนหัวครัว ช่องนี้รายการเรารัวๆแต่คนหัวครัวเรารัวอย่างสร้างสรรค์ นำทีมด้วยดีเจภูมิหำใหญ่ตุ้มตุ้มหัวหน้าเผ่าของคนมันชวนพี่น้องมาสนุกไปด้วยกัน
โอเค ขอบคุณมากพี่น็อต
ครับ
โอ้ ฝากติดตามตัวเองในรายการด้วยนะ
ครับผม
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับผม
เรามาถึงกันแล้วนะครับ เตือน ตอนเวลา 5:30
เฮ้ย
ไม่น่าเชื่อในที่สุดเราก็ทำมันสำเร็จสาวๆโอ้
โดยที่มีน้องรักนอนรออยู่ให้กำลังใจอยู่
อ่ะงั้นเดี๋ยวเราเตรียมอุปกรณ์ปาร์ตี้กันคืนนี้ครับ Let's go
I burned out like a wandering end. I shone bright, then my journey was over. What I sought when I ran was back where I began.
อืมทำเองเลย อืมอ่ะว่า อืม โอ้
โอ้โห
ขอมือเดียวเลยค่ะ
ขอพี่เจนหน่อยขอพี่เจนหน่อย
เอาปัก
ไอหมูกระทะนี่มัน ขึ้นอยู่ที่ปริมาณนะ
อืม อืม ยอด
โอ้ครับตอนนี้ก็เกือบจะ5 ทุ่มแล้วนะครับจากมาตอนเที่ยงคนหัวครัว
ตบมือสักแป๊บนึงตบมือ แปะ
วันนี้ก็ เป็นเหมือนประสบการณ์ใหม่มากๆเลย
ดูก็รู้
ดูก็
เก็บทรงไม่อยู่มันเป็นยังไงมันเป็นยังไง
ดูก็ โย
พี่ฝน
เออ
ไม่เคยโบกรถมาก่อนเลยใช่ไหม
ไม่เคยค่ะ วันนี้เป็นวันแรกครั้งแรก
แล้วความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
ตอนแรกที่ออกมาแบบจากกรุงเทพแรกๆก็แบบว่าแอบท้อนิดนึงเพราะว่าไปได้ทีละแบบนิดๆอะทีละ10 กิโล5 กิโลอะไรอย่างเงี้ยแต่ พอเริ่มนั่งไปเรื่อยๆได้เจอคนแล้วพอเราได้คุยกับเขาเยอะๆอะค่ะ ทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยบ้านเรายังมีคนที่น่ารักมากๆใจดีมากๆหลายๆคนเลยอะคือแบบพอเราฟังแล้วแบบเอ้ยยังมีคนแบบน่ารักอย่างนี้อยู่อะพอมันรู้สึกแบบหายท้อเลยรู้สึกอิ่มใจแบบดีใจที่แบบมีคนน่ารักหลายคนมากๆ
ดีเลยพี่ฝนสรุปให้หมดเลยไม่ต้องพูดอะไรเลย <laughs> แต่จริงคือพี่ว่าอาชีพยูทูบเบอร์มันวิเศษตอนที่ว่าคือพี่เป็นนักธุรกิจแต่ว่าตอนหลังนี้เริ่มมาทำ YouTube เพราะว่าใจชอบติดใจ YouTube เพราะว่ารู้สึกว่า คุณอยากจะทำอะไรอยากจะหาประสบการณ์ใหม่หรืออยากจะลองอะไรคุณสามารถที่ทำได้เลยนี่ก็คือเราเพิ่งคิดกันเมื่อวันสองวันเนี่ยว่า ตอนนี้เขาใหญ่มันอากาศดีนะโบกรถมาไหม แล้วก็ทำได้เลย แล้วก็อย่างที่ฝนบอก4 คันแรกอะจากบ้านมาถึงรังสิตโอ้โหมันใช้เวลานานมากคันละ10 กิโล10 กิโล
2 ชั่วโมง
คิดว่ามันคงเป็นเทปเฟลอะแต่สุดท้ายมันก็ มันก็มาจนได้นะครับก็อย่างแรกคือ ขอบคุณทุกคนที่ดูรายการด้วยเพราะว่าส่วนใหญ่ก็คือเป็น FC ของเรา
เป็น FC ที่ช่วยเราวันนี้
บ้าบ้าบอๆของเรา แล้วก็มีหลายคนที่ไม่ได้เป็น FC แต่ก็จิตใจดี
ก็รับไม่รู้จักเราเลยแต่จิตใจดีมากแบบเอ้ยขึ้นมาได้
วันนี้ก็ไม่เป็นไรพี่ฝนตอนนี้มีผลงานอะไรฝากหน่อย
ก็มีละครออนอยู่นะคะ เรื่องปิ่นภัยค่ะ ช่อง7ค่ะ ไปดูกันได้ค่ะ แล้วก็มี YouTube ที่พยายามคิดอยู่อยากให้ทำอะไรบอกค่ะ เดี๋ยวเรดี้จะไปถ่ายมันเป็น
Rare item rare item
rare item อะค่ะ ก็จะได้ดูปีละคลิป2คลิปพอ
ขอบคุณมากครับ เอ้าไอบอล
เราสั่งไม่พูดอะไรแล้วพี่หมดแล้ว
อ๋อมานั่งแดกน้ำเปล่าอีกนะปิ้งแซนด์วิชนั่งแดกน้ำเปล่ากันนะครับนี่เราก็นั่งแดกน้ำเปล่าต่อคือดูเหมือนมึนเมาเพราะว่าเรา
พักผ่อนน้อย
acting ค่ะ
พักผ่อนน้อยใช่จริงๆเลยนะครับผม
พรุ่งนี้ตื่นมา
คอนเทนต์หน้าก็จะเป็นคอนเทนต์เบาๆสบายๆ
คราวนี้หน้าก็นอนน้อยเหมือนกัน
น้อยเหมือนกัน
โอเคไปละ See you ไอ้เหี้ยกูมาฟื้น
โอ้ยโอ้ย
ไม่มึงไหวกูไม่ไหว เอา
อ๋อพรุ่งนี้เหรออ๋อเปิดมาพรุ่งนี้
พรุ่งนี้เช้า โทรมา
ถ้าลองวัน ค่ะพี่ฟ้า พี่ฟ้า
เฮ้ยบรูบรู
ตามความผิด
กำลัง
ค่ะมีผัวแล้ว ไม่มีแฟนค่ะแต่มีผัวแล้ว
เออไว้ไว้
ถูกใจอย่างเดียวเพลงเดียว
สันดานมา ไม่มีปัญญา
เธอจะเอาไหมนะ
หัวครัวช็อป เสื้อยืดคอลเลกชันใหม่จากคนหัวครัว หมวกคอลเลกชันใหม่ สั่งซื้อได้แล้วที่ Line แอดคนหัวครัว